มึงปีกไก่ทอดสองวิกองภูเขาร้านดังสูตรกรอบรูดปีกเกรดเองบเซ็งร้านหลังห้าง
หาอะไรนะ
ปีกไก่ทอดดูดวิญญาณในสองวิมันมีด้วยเหรอวะไก่ทอดดูดซับเจ้าดังที่เสือบทับซ้อนเป็นภูเขาปีกไก่ที่แรกของจักรวาลไก่ทอดหนังบางกรอบเคลือบซอสเข้มข้นผงคริสตัลพริกไทยแบบเทถอนรากมาทั้งสวนสั่งไปแค่สิบปีก็หมดงบประมาณไปแล้วเกินค่อนแบงม่วงเอาละหลังขยำเกลือละล้างทั้งหมดสามน้ำบอกให้ใส่เกลือและผงนัวจับหยุ่มอีไก่ให้ซึมเข้ารูขุมขนชั้นนอกมันซึมเข้ารูขุมขนชั้นนอกหรือยังวะซึมดีๆก็ทำพิธีจิ้มตอกเสาเอกเปิดรูขุมขนแม่งไปเลยละกันแล้วนางก็บอกจับคลุกให้เข้ากันหายและลืมทำซอสเคลือบดูดวิญญาณไปเลยร้านเกือบจะดังนางบอกให้ใส่ซอสฝาเขียวน้ำน้ำตาลตั้งไฟอ่อนและคนให้เข้ากันผงกระเทียมพรีเมียมไม่มีก็ใช้ตอนกระเทียม
ปีก ปีก โรย ที่ เอา นำ แล้ว เฮ้ย ไม่ กัน ชิบ สูตร
pre-order จากตลาดสดหลังเดือดนางบอกให้คนต่อจนข้นขึ้นประมาณนี้ปะวะนางก็บอกให้จับอีไก่ตอกเสาเอกมาซับหน้าให้แห้งโบกแป้งมันเตรียมออกงานสามช้อนโต๊ะและคลุกให้เข้ากันบางสูตรบอกถ้าไม่อยากให้อีไก่หน้าโป๊ะให้จับปัดแป้งส่วนเกินออกด้วยละวะนางก็บอกให้จับตั้งไฟกลางน้ำมันลอยแล้วก็จับอีไก่โบกแป้งไม่ผสมรองพื้นลงไปแบบนี้เลยละวะเอาละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหรือสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเดี๋ยวนะนี่มันอีไก่สูตรไหนกันแน่วะหายและสรุปสูตรนี้นางให้ทอดได้ทั้งหมดกี่ชิ้นกันแน่วะเชิญปังโคศก
และ จับ เฮ้ย ให้ และ เคย เอา เคย เคยเดี๋ยว เคยชิบ ขอ ขนอมมันฝรั่งบดซื้อมันฝรั่งมาทำมันบดแต่แค่ปอกก็หมดไปแล้วค่อนวันเปิดขนอมมันฝรั่งบดเทน้ำร้อนแล้วคนได้มันฝรั่งบดเนื้อเนียนนุ่มละมุนหอมอร่อยด้วยมันฝรั่งคุณภาพจากเยอรมันชีสมันนัวหอมตีโพรงจมูกรสไก่เข้มข้นสะใจประสาทลิ้นซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
แค่ บด ก็ ร่อย รส และ ผัด เอาล่ะทอดด้านละสามนาทีแล้วจับพักห้านาทีแล้วจับทอดไฟแรงอีกสามนาทีจับทาซอสแล้วโรยพริกไทยขาวพริกไทยดำ
ที ที เสร็จแล้วจ้า
หุยมึงปีกไก่กองภูเขาสองวีน่ากินมากเฮ้ยรุดสไลด์แค่สองวีก็ดูดหมดวิญญาณจริงๆด้วยมึงหนังขอบกรอบซอสเข้มข้นเค็มนำหวานน้อยพริกไทยระเบิดรสแอบใกล้เคียงและถูกกว่าหลายเท่ามากเดี๋ยวนะกินไปหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยงวดนี้เอาหกเจ็ดแปดไปว่าอะไรวะ
ก็ หุย เผ็ดแซ่บ เฮ้ย สี่